สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็มานำเสนอวิธีการลง Windows 11 ด้วยตัวเองแบบจบเลยนะครับ ก็คือเป็น Microsoft Account ด้วย Activate ด้วยทุกอย่างมันง่ายมากนะครับสำหรับการลง Windows รุ่นใหม่ๆ เราสามารถที่จะโหลด Windows 11 แผ่น DVD ISO มาแล้วก็เขียนลงไปใน thumb drive แบบนี้นะครับ ผมมี thumb drive 2แบบ แต่ผมจะใช้แบบนี้ Orico ซึ่งเป็น Orico ความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้นะทำงานได้เร็วมาก โดยการทำงานคร่าวๆนะครับ การ install คลิปนี้ก็คุณสามารถทำเองได้ตั้งแต่ต้นจนจบ รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ผมจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะมาสั้นนิดนึงเป็นการติดตั้งอย่างเดียว หลังจากนั้นคลิปต่อๆไป ก็จะเป็นการตั้งค่าติดตั้งแอป ตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆ ก็ให้คุณโหลดตัว ISO ซึ่งมันก็คือแผ่น DVD ของ Windows 11 มานะครับ สามารถโหลดได้ตามลิงก์นี้เป็นลิงก์ทั่วๆไปที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ เอาไปพิมพ์ในเบราว์เซอร์เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากนั้นคุณจะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ดาวน์โหลด Windows 11 ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้หมดนะครับ หลังจากนั้นคุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ลองดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้บางทีอาจจะกดผิดไม่เป็นไรครับ ข้ามไป Create Installation Media ไม่ใช่ครับ เนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลด ISO นี่ มีอะไรไหมไม่มีดาวน์โหลดครับ เขาจะ refresh นิดนึงเพื่อที่จะบอกว่าเราอยู่ที่ไหนจะให้แพ็กเกจอะไร คุณเลือกภาษาครับ ตรงนี้เลือกให้ดีนะ ถ้าเกิดคุณเลือกภาษาอังกฤษจะได้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเผลอไปเลือกภาษาไทย ตอนที่เป็นเมนู install ในการติดตั้งจะเป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆไม่จำเป็นนะ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ให้คุณเลือกเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ แล้วก็กด confirm ครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะ refresh มา แล้วก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ผมไม่ต้องกดละ ผมมีแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว ผมก็เผลอเหมือนกัน ดาวน์โหลดมาทั้ง 2 ภาษา ก็เอาภาษาไทยไปติดตั้งถึงได้รู้ว่าเมนูเป็นภาษาไทยหมด อาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับ ก็เลยดาวน์โหลดไฟล์ใหม่มาเป็นไฟล์นี้ Windows 11 22 H2 English ตัวนี้นะครับ ผมใช้ไฟล์นี้ เราจะเอาตัวเนี้ยไปเขียนลงในตัว USB นะครับ โดยโปรแกรม Rufus หลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลดโปรแกรม Rufus ครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกัน โปรแกรม Rufus เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เขียน DVD ลงใส่ USB drive เพื่อบูตผ่าน USB นั่นเองนะครับ ในการใช้งานจริงๆ ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วเช่นกันนะครับ โปรแกรม Rufus ก็คือตัวนี้ที่ผมดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ yes เลยนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้คุณเสียบตัว USB ใส่ลงไปที่ USB ของคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เห็นขึ้นมานะครับมาแล้วนะ แล้วโปรแกรม Rufus ต้อง list USB hard drive ตัวนี้นะครับ ถ้าติ๊กตรงนี้เขาจะขึ้นมาเฉพาะที่เป็น USB drive นะครับ ลองดูจะมีตัวเดียว เขาจะไม่เขียนทับ hard drive ที่เป็นอยู่ในเครื่องนะครับ หลังจากนั้นทุกอย่าง default ตามนี้เลยครับ เราเลือกแค่ตัว drive ตัว device คือ target นะครับ ก็คือ USB หลังจากนั้นก็ select เลือก ISO ของเรานะครับ ตัว ISO ที่ผมดาวน์โหลดมา ผมดาวน์โหลดไฟล์นี้มา ผมก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ Open หลังจากที่เขาโหลดมา refresh จะเห็นเป็น Standard Windows Installation ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นทุกอย่างโอเค ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ปล่อยให้เป็น default ไป แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ดูเมนูด้านล่างครับที่เป็น ready นะครับ ตอนนี้คือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้กด start หลังจากกด start ก็จะขึ้นมา เป็นแบบนี้มี default อยู่ 2 ตัวนะครับ แค่นี้เองให้ใช้ค่า default บางเครื่องจะมี username โผล่ขึ้นมาตรงนี้ด้วย ก็ให้กดโอเคครับ ปล่อยเข้าไปเขาก็จะมีการเขียนแล้วถามว่าต้องการจะลบข้อมูลในตัว USB ใช่ไหมโอเค yes เลยครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็น delete partition ใน USB ตอนนี้คือเขียนข้อมูลลง USB อยู่นะครับ โอเค ถือว่าใกล้จบแล้วครับ ค่อนข้างเร็วสำหรับการเขียน ISO ทั้งแผ่นนะครับ ลงไปยัง thumb drive โอเค เรียบร้อยแล้วครับ Ready เวลารวมในการเขียนประมาณ 2 นาที 5 วินาทีนะครับ เราก็จะได้ Orico ตัวนี้ไปบูตกับเครื่องที่ต้องการลง Windows นะครับ หลังจากนั้นก็ Save Remove ให้เรียบร้อย พร้อมแล้วก็ถอดครับ ตอนนี้ตัว USB ตัวนี้พร้อมบูตแล้วมี Windows อยู่นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยการติดตั้ง Windows ลงที่เครื่องนี้นะครับ ให้คุณเสียบอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน พร้อมทั้งเมาส์ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน หลังจากนั้นก็เสียบ USB เข้าไป หลังจากนั้นก็เปิด หรือกด F9 ก็ได้ครับ ของผมเนี่ยรุ่นนี้เป็น F9 หลังจากเปิดเครื่องมาก็กด F9 เพื่อเข้า boot menu ส่วนใหญ่ boot menu จะเป็น F9 โดย default นะครับ เป็นมาตรฐานนะ กด F9 เนี่ยครับเขาขึ้น boot entering boot menu boot menu คืออะไร คือการเลือกลำดับเข้า boot เพื่อที่จะโหลดขึ้นมาใช้งานนั่นเอง ปกติจะเป็น hard disk นะครับ ตัวนี้เข้ามาแล้วผมเลือก boot จาก Orico ซึ่งเป็น Windows 11 นะครับ ภาษาอังกฤษนะ Enter มาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังจะโหลดตัวข้อมูลจาก Orico ตัวนี้ มาแล้วครับ เมาส์ใช้งานได้ติดตั้งครับ ดูมันค่อนข้างง่ายดีนะ ปกติใช้ค่ามาตรฐานนี่แหละ default นี่แหละนะครับ next เลย แล้วก็ install now นะครับ กระบวนการติดตั้ง Windows 11 ลงที่เครื่องใหม่นะครับ ถ้าเราซื้อมาเราอยากเคลียร์ Windows ทำแบบนี้เลย มาแล้วครับ ติ๊กถูกครับ ถ้าเสียบเมาส์จะง่ายที่สุดนะครับ ก็ next ได้เลย เป็นอัปเกรดไหม ถ้าอัปเกรด Windows เดิมก็เป็นเมนูบนนะครับ ของผมติดตั้งใหม่ หลังจากนั้นก็ดูว่าเป็นดิสไหนดิสศูนย์ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะ ให้ลบทิ้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นดิสศูนย์นะครับ ผมจะเคลียร์เหมือนตอนที่เราซื้อมาตอนแรก โอเค ดิสศูนย์ก็คือฮาร์ดดิสในเครื่องเนี่ยครับประมาณ 900 กิกหรือ 1 เทนะครับ ให้คุณกด new นะ new เท่าไหร่ apply เลยครับ เขาจัดการให้ครับ โอเค มาแล้วครับ เห็นไหมปลืดเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะเลือกอยู่ที่ partition 3 นะครับ แค่นี้กด next ได้เลยครับ ขั้นตอนการลงนี่แหละครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนจบ ขั้นตอนแรกนะครับก็จะถามว่าเราอยู่ประเทศไหนปกติแล้วเราจะใช้วิธีลงโดยระบุว่าเป็นประเทศอเมริกาก่อน United States ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไทยเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นค่า default ซึ่งเราไม่โอเคนะ เป็น United States ไปก่อนแล้วก็ yes เลยครับ หลายอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ คีย์บอร์ดก็เป็น US นี่แหละครับ ถูกต้องแล้ว yes เลย add คีย์บอร์ดเพิ่มไหมยังครับ skip แล้วก็ Wi-Fi จะเชื่อม Wi-Fi เลยไหม ผมเชื่อมเลยนะครับ ใส่คีย์เลย กด next ครับ คือถ้าคุณไม่มีเน็ต คุณข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ถ้ามีเน็ตเนี่ย เขาจะสามารถ activate ให้ได้เลย เขาจะสามารถที่จะเชื่อมกับ Microsoft Account เราได้เลย ถ้าเรามี Microsoft Account อยู่ แล้วก็ใช้ OneDrive อยู่ เขาจะสามารถเชื่อมต่อได้เลย โดยหลาย ๆ อย่างจะเป็นข้อมูลของเรา sync มาเลยในทันที ทั้ง log ทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้าง work เลยนะ ดีมาก ๆ นะครับ next ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าคุณใช้ Microsoft Account อยู่แล้ว แนะนำคือเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็ทำต่อไปได้เลย เขาจะมีขั้นตอนต่างๆ เช็คอัปเดต process อะไรพวกนี้ครับ เหมือน Apple เข้าไปทุกทีนะครับ คือ Windows 11 เหมือนแล้ว ลักษณะการทำงานคือทุกอย่างวิ่งเข้าสู่ Portal ของ Microsoft ก็จะเป็น Environment จะเป็นระบบนิเวศของ Microsoft ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถัดจากนั้น Computer Name ครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ Next มาแล้วครับ ขั้นตอนนี้เป็นการแยกระหว่างการใช้งานที่บ้านกับการใช้งานที่สำนักงานนะครับ อาจจะเป็นที่บ้านก็คือ Join Microsoft Account เลยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นที่สำนักงานก็อาจจะ Join Domain อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ขอข้ามเป็นที่บ้านนะครับ ก็คือ next เลย step ถัดไปก็จะมีแจ้งเตือนว่าเขาจะทำอะไรบ้าง แล้ว step ถัดไปมีอะไรบ้างนะครับ Sign in ถัดจากนั้นก็ใส่ Account ของ Microsoft ของเรานะครับ ที่คุณใช้งานอยู่นะ ถ้ามีหรือจะเป็นวิธีอื่นก็ได้ แนะนำว่าคุณสมัคร Microsoft Account เนี่ยครับ มี Create One ด้วยนะ ปกติแล้วเขาแนะนำบังคับให้เป็นทางนี้แล้วเป็น Microsoft Account แล้วทุกคนนะครับ Next ซึ่งปกติจังหวะนี้คือเขาพยายามที่จะเชื่อมต่อ Authent Login ผ่าน Microsoft Account นะครับ ตัวนี้สังเกตดูก็มันคือเราเองนั่นแหละนะครับ Account ของ Microsoft ถ้าคุณเคยสมัครเคยล็อกอิน OneDrive ก็คือตัวนั้นเลย มีรูปภาพของคุณด้วย เขาจะมีการ sync เรียบร้อยนะครับ เขาจะสามารถ view option ได้เซตใหม่หรือ Restore ก็ได้นะครับ เหมือนเขามีการจดจำหลาย ๆ อย่างเอาไว้นะ มีการ sync เรียบร้อยแล้ว โอ้ เหมือน Apple iCloud เลยนะครับ ดูดีมาก Windows 11 นะครับ ผมมีการ sync เอาไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ ถัดไปเลย ก็ปล่อยให้เขาดำเนินการไป Create PIN PIN ในการล็อกอินเครื่องคอมนะครับ ปกติจะเป็นตัวเลขคุณก็ใส่ตามที่คุณต้องการนะครับ โอเค ใกล้จบแล้วครับ นี่ก็เป็นกระบวนการของการติดตั้ง Windows ใหม่นะครับ เป็น Windows 11 ปล่อยให้เขาดำเนินการไปจนจบนะครับ ส่วนฟังก์ชันพวกนี้คุณจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ บางคนก็อาจจะปิดหมดนะครับ พวก location base อะไรพวกนี้ปิดหมดเลยก็ได้ครับ เพื่อที่จะป้องกันข้อมูลของเราไม่ให้ไป Microsoft มากเกินไป แบบนี้ก็ได้ หรือจะเปิดไว้ก็ได้ อย่างผมเนี่ย บางทีถ้าเป็น Windows 10 ผมปิดหมดเลย แต่ตัวใหม่มาเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันอื่นๆด้วย ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ จริงๆก็ปิดหมดไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัย บางอย่างก็ไม่ทราบจริงๆ แล้วก็ accept ครับ โอเค เขาถามว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เอาเราเป็น Business ก็แล้วกันนะครับ ก็ accept ไปเลย เขาก็จะเชื่อมเน็ตครับ เพื่อออกก็จะมีบอกว่าจะเชื่อมต่อกับมือถือด้วยไหม เพื่อเป็นการบอกว่าเกี่ยวกับโทรเกี่ยวอะไรพวกนี้ผมข้ามครับ ไม่เอา skip บางอย่างค่อยไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วค่อยตั้งค่าใหม่ก็ได้ ยังไม่ต้องเชื่อมกับมือถือตอนนี้นะครับ ดึงข้อมูลของ OneDrive ดึงข้อมูลต่างๆก่อนนะครับ เรียบร้อย ขั้นตอนนี้รออย่างเดียวครับ จนเข้า Windows ได้ ก็ถือว่ามาแล้วครับ ตอนนี้เข้า Windows ได้แล้วนะครับ หลาย ๆ อย่างค่อยไปตั้งค่าเพิ่มเติม ตอนนี้เราเชื่อมต่อเน็ตได้เข้า Windows ได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันอีกทีเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ ซึ่งคลิปนั้นอาจจะนานกว่านี้แล้วละเอียดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการโหลด ตัวแผ่น DVD Windows 11 มาเพื่อที่จะเขียนลงในตัว thumb drive ตัวนี้แล้วเอามาบูตเพื่อลง Windows ใหม่นะครับ แค่นี้เอง คุณสามารถทำเองได้นะครับ หลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาถ้าอยากเคลียร์ Windows ใหม่ก็ทำตามคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้นะครับ ทุกวันนี้การติดตั้ง Windows 11 ก็ง่ายเหลือเกินนะครับ คุณสามารถทำเองที่บ้านก็ได้ ปกติแล้วถ้าจะซื้อคอมใหม่ผมก็แนะนำให้ซื้อที่เป็นแบรนด์นะครับ ที่มี Windows มาด้วยนะ เขาจะมี license ติดมากับเครื่องตัวนี้นะครับ เวลาที่คุณลง Windows 11 อย่างที่ผมโหลดมาเนี่ย เนื่องจากเขามี license ติดมากับเครื่อง ฉะนั้นเวลาล็อกอินเขาจะ activate ออนไลน์ผ่าน Microsoft แล้วก็จะเห็นว่า activate เรียบร้อยแล้วเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมี license Windows อยู่แล้วก็ทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับ Activate State Active นะครับ เนี่ย Windows is activate เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจอย Microsoft Account อยู่แล้ว ล็อกอินด้วย Microsoft Account แล้วก็เครื่องมี license ติดมาด้วยนะครับ เป็น OEM license ก็จะเห็นว่าลงง่ายแบบนี้ แล้วก็ล็อกอินผ่านเน็ต Activate ผ่านเน็ตเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยพร้อมใช้ หลังจากนั้นก็เป็นการลงโปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็ตั้งค่านะครับสำหรับการลง Windows 11 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ เป็นเรื่องของการตั้งค่า Windows 11 เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อใช้งานต่างๆ รวมถึงโปรแกรมฟรีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ